แน่นอนแหละฮะว่าพี่ป๋องเริ่มเก็บเงินจากการที่เป็นเด็กที่คอยขับรถก่อน
ครับครับครับ
นะแล้วก็เริ่มดูเขาแล้วก็เอาเริ่มเริ่มหาวิธีช่องทางตามเฮียอ้า
อ่าวิทยาลัยได้
พี่ป๋องคนเรามันต้องมีก็คือร้านแรกในชีวิตพี่ป๋องอะ
ร้านแรกอะโที่
จำได้ไหม
อยู่ที่โรงแรมคุ้มสุพรรณ
อ่า
เปิดศูนย์เลยก็ตอนนั้นออกจากเฮียอ้ามาเนี่ยอาจจะเล่าให้ฟังเลยคือก็มีมอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่ว่าเออฝนก็ตกอะไรเงี้ยไปรับลูกก็เลยมีหลวงปู่ทวดเหน็บอยู่
ครับ
เราว่าเออถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงอยากได้รถกระบะสักคันนึง
อ่า
อ่าเพื่อไปรับลูกรับแฟนก็ไม่เปียก
ครับ
ก็ไปขอไปโรงแรมสมัยนั้นซื้อองค์แรกเนี่ยองค์นี้เลย
หลวงปู่ทวดน่ะเหรอฮะ
หลวงปู่ทวด
รุ่นไหนพี่
วัดทรายขาว
วัดอาจารย์นอง
อาจารย์นองวัดทรายขาวลั่งโอวัลตินมีภาษาอังกฤษเป็นโอวัลตินเขาใช้กระป๋องโอวัลตินก่อนไง
อ๋อเหรอ
เออองค์นี้สวยผมไปซื้อที่อยุธยาสามพัน
อ๋อ สามพันบาท
พระมาหลายสิบองค์เลือกองค์นี้องค์เดียว
อืมอ่ะทำไมถึงต้องเป็นอาจารย์นองทำไมต้องเป็นหลวงปู่ทวด
ที่ คือผมเนี่ยอยากได้หลวงปู่ทวด
อืม
สมัยก่อนไปดูมายากลว่าโอ้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะองค์ละสิบบาทแล้วก็เด็กๆไปยืนดูโอ้โหหลวงปู่ทวดนี่ดังมานานนะ
ฝังใจ
ฝังใจเออผู้อยากได้หลวงปู่ทวดก็จะไปซื้อปีเก้าเจ็ดก็ไม่มีตังค์ก็เป็นคนขับรถจะเอาตังค์ที่ไหนอ่ะใช่ไหมก็ไปเจอเพื่อนเฮียโกวิทจิตตั้งมั่นอยู่อยุธยาเฮ้ยนี่องค์ละสามพันเลือกเอาเลยเราก็เลือกเลือกได้องค์เดียวก็มีตังค์สามพันก็ซื้อองค์เดียวใส่ตลับเหล็กเหน็บ
อ๋อ ครับครับครับ ครับ อ่า
ว่าใช้มันก็ดีจังเลย
ครับ
ดีเลยดีทุกอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยนะวันนั้นนึกไงไม่รู้ขอฝนมันตกมาไปรับลูกกับแฟน
ฮะ
รับกลับบ้านมันเปียกหมดเลย ถ้าหลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ลูกมีรถปิกอัพ แล้วกูเอาที่ไหนกูไม่มีตังค์แล้ว
แต่ขอไปก่อนขอไปก่อน
เสร็จแล้วตอนเช้าเพื่อนกันน่ะร้านส่อเจริญชัยสุพรรณบุรี
ครับ
ร้านขายสีเขามีรถ Family Family คันเล็กๆอ่ะไอ้มาด้ามาถึงเขาโยนกุญแจ
อืมอืมอืม
อ่ะมึงเอาไปเลยเอาไปใช้เอ้า
อะไรอ่ะ
ตอนเช้ามาให้ว่าเออเรามึงให้กูไงเอาเท่าไหร่วะแสนสองแสนสองกูไม่มีตังค์ให้มึงแล้วเว้ยบอกเอ้ยเดี๋ยวกูค่อยๆผ่อนให้มึงนะมันให้เราบอกเออมึงเอาไปใช้เพราะว่าเอาจอดไว้ที่บ้านคนยืมไปเรื่อยน้ำมันหมดมั่งมันก็ไม่เติมมันก็เลยเบื่อมันก็เลยเอามาให้เราเนี่ยยังอยู่นะไอ้จิวก็ยังอยู่นะสอเจริญชัยอ่ะ
อุ้ย ครับ เหรอฮะ
ไอ้จิวเนี่ยมันก็คันแรกผมเลยมาด้าอ่า
มาด้าแฟมิลี่เดี๋ยวนะพี่ป๋องพี่ป๋องขอหลวงปู่ทวด
อ่า
ด้วยความที่ตอนที่ขอเงินก็ไม่มีแต่เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนเอารถกระบะมาให้
ไม่มีไม่มีไม่มี ไอ เอารถมาให้ให้เลยก็เกิดขึ้นจริงอ่ะ